สวัสดีครับ ผมอนันต์จาก SME JUMP ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องยากๆให้คุณฟังครับเกี่ยวกับ Google Ads นะครับ คงจะมีคนดูวิดีโอตัวนี้น้อยครับ เพราะต้องมีพื้นฐานใน Google Ads ก่อน แต่ท่านใดที่มีความสนใจอยากจะรู้อะไรลึกๆเข้าใจยากๆหน่อยเกี่ยวกับ Google Ads ครับวิดีโอตัวนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับคือ Keyword ครับ เวลาถ้าคุณใช้ทำ Google Ads เวลาคุณซื้อ Keyword เพื่อจะให้โฆษณาคุณแสดง อันนั้นคือ Keyword นะครับ มันมี Keyword 2-3 แบบใน Google Ads ครับ มีแบบกว้างแบบแคบ คราวนี้กว้างมันกว้างขนาดไหน แคบมันแคบขนาดไหน เวลาที่ผมไปสอนในคอร์ส เวลามีคนมาเรียน Google Ads ของผม บางทีผมก็แอบยากเหมือนกันที่จะอธิบายว่าไอ้คำว่าแบบกว้างมันกว้างขนาดไหน และแบบแคบมันแคบขนาดไหน วันนี้ผมเลยทำเป็นวิดีโอตัวนี้ และแทนที่ผมจะเล่าให้คุณฟังแบบทฤษฎีเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดข้อมูลที่ผมแสดงได้ให้คุณเห็นเลยก็ได้ ว่าไอ้แบบกว้างมันประมาณนี้นะ แบบแคบมันประมาณนี้นะ เพื่อคุณจะได้เห็นภาพเข้าใจมากขึ้นนะครับ นั่นคือหัวข้อในวันนี้ งั้นผมเข้าเรื่องเลยนะฮะ สิ่งที่ผมเตรียมมานะครับ หัวข้อวันนี้คือ Phrase Match กับ Broad Match ครับ แล้วผมก็ให้มันมาเปรียบเทียบกัน Phrase Match ภาษาไทยเรียกว่าแบบวลี การทำงานแบบวลีหรือ Keyword แบบวลี Broad Match คือการทำงานแบบกว้างนะครับ แล้วก็ผมเปิดอีกอันนึงให้คุณดูก่อน จะได้ มี 2 สไลด์แค่นี้ครับ Phrase Match เวลาถ้าคุณทำโฆษณาบน Google Ads เนี่ย คุณจะซื้อ Keyword เพื่อจะให้โฆษณาคุณแสดง เช่นถ้าผมเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์มีคน search ค้นหาคำว่าการตลาดออนไลน์ก็อยากให้โฆษณาของ SME Jump ขึ้นมา นั่นคือวัตถุประสงค์ที่จะไป แต่ถ้า หลายท่านที่เพิ่งทำ Google Ads มาเนี่ยเขาจะยังไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้ว มันสามารถบังคับ Google Ads ให้โฆษณาเราไปแสดงได้ด้วยนะ คือจะให้เขาไปแสดงแบบกว้างๆหรือให้แสดงแบบเฉพาะเฉพาะกลางๆ หรือแบบแคบที่สุด คราวนี้ผมดึงมาในวิดีโอตัวนี้ 2 แบบ แบบกลางๆกับแบบ broad ถือกว้างมาก แล้วผมอยากจะเปิดหลังบ้านให้คุณเห็นว่าไอ้แบบกว้างเนี่ยมันกว้างขนาดไหนนะ บางทีผมก็อธิบายยากเหมือนกัน นั่นคือเป้าหมายของวันนี้นะครับ งั้นมาทำความเข้าใจก่อนทำไมผมถึงดึง 2 ตัวนี้เข้ามา ผมคิดว่า 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กัน ถ้าแบบแคบมากๆที่เรียกว่า exact match หรือการทำงานแบบตรงทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าคนใช้น้อย แล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำผมพูดในหลายวิดีโอแล้วนะครับ ก็คือแบบตัวแรกสุดเลยนะครับ Phrase Match ถ้าคุณยังคิดอะไรไม่ออกเป็นมือใหม่ หรือจะเป็นมือเก่าก็ตาม ผมคิดว่าเริ่มโฆษณาสร้างแคมเปญเริ่มด้วย Phrase Match น่าจะดีกว่า เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันดีกว่ายังไงนะครับ โดยที่ Phrase Match เนี่ยเวลาคุณใช้ Keyword เนี่ยมันจะไม่ได้พิมพ์ธรรมดาละ การตลาดออนไลน์เนี่ยต้องมีฟันหนูอยู่ด้วยตามหน้าจอเลยนะครับ แต่ถ้า แบบกว้างคุณไม่ต้องใส่สัญลักษณ์อะไรเลย ไอ้เจ้าสัญลักษณ์ตัวเนี้ยเป็นตัวบอก Google Ads ว่าจะให้โฆษณาไปแสดงแบบกว้างหรือแบบกลางๆไอ้ Phrase Match คือแบบกลางๆ นั่นคือ 2 ตัวนะครับการตลาดออนไลน์กับการตลาดออนไลน์แบบกว้าง เสร็จแล้วคราวนี้คำถามก็คือ เฮ้ยอนันต์ไอ้ Phrase Match มันแบบกลางๆที่อนันต์ว่ามันกลางประมาณไหน และไอ้แบบ Broad Match กว้างๆเนี่ยมันกว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมเปิดหลังบ้านให้คุณดูดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามา discuss กันเพิ่มนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปหลังบ้าน หลังบ้านก็คือบัญชีโฆษณาของผมเองนี่แหละ นี่คือบัญชีโฆษณาของ SME Jump นะครับ ผมเลือก 14 วันย้อนหลัง ผมทำแคมเปญ Search อยู่หลายแคมเปญ แต่มีแคมเปญหนึ่งเนี่ยผมทำอยู่ 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งเป็นแบบกว้าง และแบบหนึ่งเป็นแบบกลางๆ หรือ Phrase Match แล้วเดี๋ยวผมเปิดทีละแบบให้คุณดู ผมเปิดแบบกว้างให้คุณดูก่อนแล้วกันนะครับคำว่าการตลาดออนไลน์นี่เป็นแคมเปญแบบกว้างของผมนะครับ เดี๋ยวผมบอกด้วยทำไมผมทำแบบกว้างทั้งๆที่ผมแนะนำให้ทุกๆท่านทำแบบ Phrase Match นะครับผมเอาคำเดียวนะครับ เวลาคุณเข้าไปในแคมเปญนี่คือ keyword การตลาดออนไลน์ ผมจะเอาคำนี้อยู่นี่ การตลาดออนไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่าการตลาดออนไลน์เข้าไปเป็น keyword แล้วเราอยากรู้ว่าโฆษณาที่ไปแสดงมันไปแสดงที่คำไหน มันจะมีสิ่งที่ให้ดูเรียกว่า search term นะครับ คนที่เวลาเราเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเรามาเลือก search term เนี่ยความหมายก็คือให้ Google แสดงข้อมูลออกมาซิว่า คนที่พิมพ์เข้ามาในคำที่เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ที่ Google ไปแสดงเนี่ยเขาพิมพ์อะไรเข้ามาบ้าง เวลาผมกด search term นะครับ เราจะเห็นเลย จากคำว่าการตลาดออนไลน์ภาษาไทยที่เป็นแบบกว้างไม่ใส่สัญลักษณ์อะไรเลยเราโฆษณาไปแสดงในคำที่คนพิมพ์เข้ามาดูครับ How to advertise online โอ้โหเราใช้ภาษาไทยคนพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ขึ้นแฮะ Online advertising แล้วก็ไล่ลงมากับการทำการตลาดออนไลน์ การทำตลาด TikTok การตลาดออนไลน์ก็มีนี่ exact เลยตรงก็มี แล้วก็มีคำอื่นๆอีกเห็นไหมครับ SMS marketing ราคาก็มี เพิ่มยอดขายใน Lazada ก็มีเห็นไหมครับ ผมอธิบายไม่ถูกว่าแบบกว้างเป็นขนาดไหน แต่เท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเห็นหรือคุณดูจากไอ้หลังบ้านที่ผมโชว์ให้คุณดูก็ได้ มันกว้างมากเลย คืออะไรที่เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ไม่ต้องคำเหมือนนะ ไม่ต้องเฉียดด้วยบางทีไกลๆเลยแต่อยู่ในแวดวงของธุรกิจการตลาดออนไลน์ โอกาสที่โฆษณาเราไปแสดงก็มีหมด ซึ่งมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ถ้าคุณมีงบจำกัด ผมเลยบอกว่าอย่างเนี้ยอย่าเพิ่งทำถ้าคุณเริ่มใหม่อย่าเพิ่งทำทำแบบแค่แบบกลางๆก่อนเพราะงบเรามีจำกัด แต่ให้คุณเห็นความกว้างของมันก่อนเห็นไหมครับ แสดงว่าคำว่าการตลาดออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ไปขึ้นแค่การตลาดออนไลน์นะครับมันขึ้นอย่างอื่นเยอะมากเลยเห็นไหมครับ B2B Business ก็ไปภาษาอังกฤษภาษาไทยไปหมดเลยครับ การขายขายที่ไหนเห็นไหมมันไปหมดเลยเห็นไหมครับ นี่คือแบบกว้างหรือ broad match ซึ่งผมยังไม่ถึงกับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ คราวนี้ไปดูไอ้แบบ phrase match ที่ผมว่างั้นผมต้องกลับไปที่แคมเปญก่อน เพราะผมทำอีกแคมเปญหนึ่งพอดีว่าผมทำคำเนี้ยสองอย่างจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น อีกแคมเปญหนึ่งผมมี keyword การตลาดออนไลน์เหมือนกัน แต่เป็นแบบ Phrase Match หรือแบบวลีนะครับ การตลาดออนไลน์คือคำนี้นะครับ เสร็จแล้วผมกด Search Term เหมือนกัน เพื่อจะดูว่าการตลาดออนไลน์แบบวลีเนี่ย Google ไปแสดงในคำไหนบ้าง พอผมกด Search Term เนี่ย ภาษาอังกฤษก็ยังไปอยู่เห็นไหมครับ Digital Marketing Digital Marketing Business การทำการตลาด TikTok แต่ถ้าคุณดูอารมณ์ของมันเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะเบากว่าแบบกว้าง มันไม่เลยเถิดไป B2B อะไรมากมายแล้ว แต่อยู่ในแวดวงที่สำหรับผมพอรับได้ Digital Marketing ออนไลน์ภาษาไทยมันก็การตลาดออนไลน์ การตลาดออนไลน์ 2024 อาหารนี้ยิ่งยิ่งดีใหญ่ Online Advertising เห็นไหมฮะ วิธีการยิงโฆษณา Facebook เทคนิคการขายของมันยังอยู่ใน range ที่พอรับได้ แต่มันก็ไม่ได้แคบสุดๆ นั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ในทฤษฎีเขาบอกว่า Phrase Match เนี่ยหรือแบบวลีเนี่ย Google เขาจะไม่เอาไปกว้างแล้วเขาจะเอาคำที่มีความหมายคล้ายกับคำที่เราทำโฆษณา งั้นสิ่งที่เห็นทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีการตลาดออนไลน์อยู่เกี่ยวข้องหมดเลย ซึ่งมันจะตรงมากหน่อย เพราะฉะนั้นในธุรกิจทั่วๆไปหรือคุณที่จะเป็นคนเพิ่งทำ Google Ads เนี่ยผมคิดว่าเริ่มจาก Phrase Match น่าจะดีกว่า ยกตัวเพราะเราก็มีเงินจำกัดเวลาคนทำ Google Ads เนี่ยก็เริ่ม budget ไม่มาก งบโฆษณาต่อวันอาจจะ 300 บาท 500 บาท 1,000 บาท เพราะงั้นถ้าเราเริ่มจาก Phrase Match ที่มีสัญลักษณ์ฟันหนูก่อน แล้วลอง run โฆษณาดูก่อน เพราะเรารู้อยู่แล้วแบบนี้มันจะ scope ระดับหนึ่งยังไม่ exact มาก คือมันยังไม่แคบมาก ถ้าหนึ่งคุณมีเงิน 500 บาทต่อวัน แล้วถ้าเราทำแบบ Phrase Match แล้ว แต่ละวันเงินใช้หมดก็โอเคแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำแบบกว้าง เพราะไอ้นี่มันหวังผลได้มากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใส่ไอ้สัญลักษณ์ฟันหนูด้วยนะครับนั้นแต่ผมมาเปิดให้ดู feeling ก่อนว่าอ๋อกว้างมันกว้างสุดๆเลย มันกว้างเกินไป งั้นถ้าคุณเริ่มจาก Phrase Match ก่อนนะครับพอเริ่มจาก Phrase Match แล้วเนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไปอีกนิดนึงนะฮะมันอาจจะลึกไปหน่อย แต่วันนี้ผมบอกหัวข้อนี้ต้องคนเคยทำ Google Ads แล้วนะครับ เวลาเริ่มจาก phrase เริ่มแรกเนี่ยใช้ Phrase Match และสิ่งที่คุณต้องทำด้วยเนี่ย เวลาเราตั้งเขาเรียก bidding strategy ภาษาไทยเรียกวิธีการประมูลนะฮะ จะเป็นแบบคลิก จะเป็นแบบคลิกแบบนี้นะครับ maximize click อย่างเงี้ยมันจะเข้าคู่กัน คือเราให้มันเป็นแคบๆ แล้วก็ใช้เน้นการคลิกก่อน เพราะนี่เป็นแบบเริ่มต้นเวลานี่เป็นผมกำลังจะเล่าถึง step การทำ Google Ads นะครับ เริ่มแรกให้คุณตั้งแคมเปญแบบนี้ก่อน scope แคมเปญแล้วก็ให้เขา bid เป็นแบบคลิกก่อน ให้ระบบเรียนรู้ก่อน แต่ไม่ให้ออกจากนอกกรอบมาก เพราะเป็นแบบคลิกเนี่ยความหมายก็คือเราจะให้ระบบส่งโฆษณาให้ได้คลิกมากที่สุด ในงบที่เรามียกตัวอย่างเช่น ผมมีงบ 300 บาทเนี่ยผมก็ให้ระบบส่งโฆษณาให้คลิกมากที่สุด คลิกมากที่สุดความหมายคือ cost per click จะต่ำสุด หรือค่าคลิกจะต่ำสุดนี่คือวิธีที่เราสั่ง bid หรือสั่งการประมูลให้กับระบบ ระบบก็จะไปทำโฆษณาแบบอัตโนมัติ ประมูลแบบอัตโนมัติให้กับเรา เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อให้ได้ค่าคลิก ต่ำที่สุดด้วย งั้นผลลัพธ์มันอาจจะได้ดีระดับหนึ่งพอคุณทำไประดับหนึ่งระดับหนึ่ง หลังจากที่สมมติว่าคุณเป็นมือไม่ใช่มือใหม่แล้วคุณทำ conversion ด้วย คุณก็จะเห็นค่า conversion ของมัน ทั้งที่เราทำแบบคลิกเนี่ยนะฮะระวัง conversion conversion ก็คือเวลาทำโฆษณา เขาคลิกไปที่เว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น search คำว่าการตลาดออนไลน์ คลิกไปที่เว็บไซต์ของ SME JUMP ผมอยากจะวัดว่ามีคนกดปุ่ม Line เนี่ยนี่เรียกว่า conversion คลิกที่ปุ่ม Line เพื่อจะ add เพิ่มเพื่อนมาคุยกับทางฝ่ายขายของผมเนี่ยสักกี่คนเนี่ยผมวาง conversion ด้วย เสร็จแล้วผมทำโฆษณาผมก็จะมีคอลัมน์ที่เราจะเห็นว่ามี conversion สักกี่ราย เช่นอย่างเงี้ยมี 34 conversion โฆษณาคลิกไป 355 คลิกละ ประมาณ 10%เนี่ยจะคลิกที่ปุ่มไลน์ของผมนี้ผมพอรู้แล้ว คราวนี้ผมพอ run โฆษณาไประยะผมอยากให้คนกดปุ่มไลน์เยอะๆ ปุ่มเนี้ย ผมไม่เน้นคลิกเท่าไหร่แล้วและแต่แคมเปญของผมตอนนี้ผมบอกระบบให้เน้นคลิกถูกไหมฮะเพราะเรา bid เป็นแบบคลิก แต่พอทำไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อระบบเรียนรู้ได้ชัดเจนมากขึ้น เฮ้ยอันนั้นไอ้ Google Ads ผมไม่เน้นคลิกแล้ว ผมเน้นให้คนกดปุ่มนี้ไอ้นั้นเราจะเปลี่ยน bid strategy เป็น conversion งั้นไอ้จากไอ้ bid strategy ตัวตะกี้เนี่ย ถ้าอีกแคมเปญหนึ่งของผมผม bid เป็น conversion ผมจะเปิดให้ดู อ๋อผมกดผิด ผมเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ setting แต่จริงๆนี่ผมเป็น conversion แบบ value ด้วยแต่เอาให้เป็นหลักการกันนะ เป็น conversion เห็นไหมครับ งั้นเราเน้น conversion ความหมายคือ ไม่ concern แล้วว่าคลิกค่าโฆษณาต่อคลิกจะแพงหรือถูก แต่เน้นให้มาที่ได้ conversion ตรงนี้เยอะๆนะฮะซึ่งมันต้องเยอะกว่าแน่นอน ถ้าคุณ bid แบบ conversion เทียบกับคลิกนะฮะ จำนวน conversion ต้องเยอะกว่าแน่นอน เพื่อนว่าผมใช้เงินเยอะกว่าด้วย แต่ให้คุณเห็น feeling ก่อน ค่า cost per conversion ก็ถูกกว่าด้วย นะครับ คราวนี้ Google จะแนะนำต่อไป พอคุณทำถึง step เนี่ย Google จะแนะนำต่อว่าอันนั้นพอคุณ bid เป็น conversion แล้วระบบเขาเป็น AI เขาฉลาดพอ เขาเรียก smart bidding เพราะงั้นการที่คุณแคบใช้ไอ้วลีหรือ phrase match เนี่ยมันอาจจะยังทำให้ performance ของบัญชีของ Google Ads ไม่เต็มที่ใช้ performance เขาไม่เต็มที่ ปล่อยให้ AI Google จัดการเลย เพราะตอนนี้เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเป็นคลิกแล้ว เราตั้งเป้าหมายเป็น conversion ถ้าคุณมาถึงจังหวะนี้เมื่อไหร่เนี่ยคุณสามารถจะเปลี่ยนจาก bidding ที่เป็นคลิกให้เป็น conversion เสร็จแล้วคุณเปลี่ยน phrase match ให้เป็น broad match ได้เลย ผมกำลังโยงว่าทำไมผมถึงใช้ broad match เริ่มแรกผมไม่แนะนำให้ใครใช้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณมาถึงจุดที่คุณทำ conversion set up เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะแนะนำต่อว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาเป็น broad match นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแคมเปญอันเนี้ยคำส่วนใหญ่ของผมเป็น broad match หมดเลย รวมทั้งไอ้เจ้าการตลาดออนไลน์ด้วย คุณอาจจะถามว่าอันนั้นอ้าวก็แต่เมื่อกี้บอกว่าทำแบบนี้แล้วมันกว้างเกินไปมันอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของเราพอมาถึงจังหวะนี้ผมไม่concern แล้วเพราะผมบอกระบบเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้แหละเป็นคำไหนก็ตาม แต่เราเน้น conversion ไม่ได้เน้นคลิก ความหมายคือ Google ต้องฉลาดมากพอที่จะไปหา ถึงจะเป็นคำไกลๆ แต่เขาเห็นสัญญาณ แล้วว่าคนที่พิมพ์คำนี้มีโอกาสที่จะมากดคลิกที่ปุ่มไลน์ของผม เขาก็จะส่งไป เห็นไหมครับมันต่างกันกับอารมณ์ตะกี้นี้ อารมณ์ตะกี้นี้ถ้าแคมเปญ bidding เป็นคลิกเนี่ยเราเน้นคลิกงั้นเราต้อง control ด้วยตัวเราเอง พยายามให้ Google เนี่ยอยู่ใน scope ไม่อยากให้มันไปไกลมาก เพราะเราบอกว่าเน้นคลิกเดี๋ยว Google ไปไกลเขาก็เน้นคลิกเขาก็รู้สึกว่าดีใจแล้วที่ได้คลิกอันนั้นโอเค เราเลยทั้งทำแคบๆ แต่พอมาเป็นแบบ conversion เนี่ยเราบอก Google แล้วเออเราไม่เน้นคลิกเราเน้น conversion Google ไปได้ไกลเลย ผมก็พยายามบอก Google ให้ไปไกลโดยการเปลี่ยนจาก Phrase Match มาเป็น Broad Match พอนึกภาพออกไหมครับ พอเป็น Broad Match แล้วมันก็ทำให้ Google ไปได้กว้างเลย แล้วแต่ Google เขาจะบังคับตัวเองเองว่าเออ ถึงไปด้วยกว้างแล้วแต่อนันต์บอกไว้ว่าต้องการ conversion นั้นคำที่เขาจะไปเนี่ยเขาจะคิดต่อว่าขอให้ได้ conversion เขาถึงจะไป นึกออกไหมครับเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำเพื่อจะมาบอกคุณที่ทำ Google Ads อยู่ในระดับ Advanced เนี่ยให้เข้าใจมุมนี้ของผม ผมไม่รู้จะอธิบายไอ้คำว่าไอ้ broad match แล้วก็ phrase match ว่ามันกว้างหรือมันแคบขนาดไหนนะครับ แต่ให้คุณเห็นภาพก่อน เวลาเราใช้ผมจะใช้ขึ้นอยู่กับการ bidding ด้วย ถ้าเป็น phrase match ส่วนใหญ่ผมจะใช้กับคลิก หรือกับอะไรที่ผมรู้สึกว่าเงินผมมีจำกัด ผมอยากให้ Google ทำให้ตรงตรงจุด ฉันมี 500 ใช้หมด 500 ผมก็ดีใจแล้วผมไม่ไปต่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามผมอยากจะ scale up มีงบเพิ่มอยากให้มันไปต่อในคำอื่นๆ แต่ไม่อยากคิดเองละ ผมเปลี่ยนเป็น broad match แล้วทำเป็น conversion นั่นคือสิ่งที่ Google แนะนำมานะครับ แล้วผมก็เลยอยากจะทำเป็นคอนเทนต์ตัวนี้ หวังว่าจะมีบางคนเข้าใจผมนะ แต่อย่างน้อยให้คุณเห็น feeling อย่างนี้ก่อน Phrase Match Broad Match ผมไม่เห็น ผมบอกไม่ได้ว่าเส้นความกว้างมันขนาดไหน แต่คุณอาจจะกลับไปดูย้อนหลังก็ได้ เพื่อจะดูว่าข้อมูลหลังบ้านผมเนี่ยมันกว้างหรือมันแคบขนาดไหนนะครับ ด้วยอารมณ์ที่ผมสแกนดูแล้วคำมันกว้างมากเลยอะ งั้นกว้างมากมันไม่น่าจะเหมาะกับการเน้นคลิกเยอะๆ มันเน้น conversion น่าจะดีกว่า งั้นก็เลยเป็นคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ก็หวังว่า จะเข้าใจผมสำหรับคุณที่ทำ Google Ads อยู่นะครับ แล้วอยู่ในเลเวลที่ทำมาระดับหนึ่งเปลี่ยนเป็น conversion แล้ว คุณอาจจะลองทำแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งใช้เงินไม่มาก ลองทำคล้ายๆผมนะครับ เปลี่ยนเป็น conversion เรียบร้อย เปิดเป็น broad match ซะแล้วดูซิว่ามันจะทำให้คุณได้ conversion มากขึ้น และเป็น conversion ที่มีคุณภาพมากหรือมากขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ cost per conversion จะต่ำลงแน่นอนนะครับถ้ามันโอกาสถ้ามันดี cost per conversion ต่ำแล้ว conversion คุณได้มาเป็นคุณภาพไอ้นั้นก็คือเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ลองนำข้อมูลนี้ไปปรับใช้กับแคมเปญ Google Ads ของคุณนะครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำอะไรที่มันฟังยากๆอย่างนี้มาให้สำหรับคุณที่สนใจ Google Ads อีกนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอตัวถัดไปครับ